ยูฮู ฮัลโหล โฮโฮ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมนะครับแม่กองดินกองนี้มันใหญ่จังเลย สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้เราจะ เราได้เทรลเลอร์มาใหม่ครับนี่เป็นไงล่ะเจ้าซานี่ครับ นี่ครับเทรลเลอร์ รถเกี่ยวนะผมเอาซานี่เดี๋ยววันนี้จะพาซานี่ออกงานครับวันนี้นะ ก็ผมใช้เอาผมใช้ผมเอาตัวเจ้าตัวซานี่ขึ้นเทรลเลอร์ประมาณ <laughs> ครึ่งชั่วโมงได้ครับแม่งขึ้นยากชิบหายเลยนะครับ วันนี้เจ้าอยู่กับเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเจ้าซานี่ออกงาน แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยลุยกันเลยเอาเอาเอาหางขึ้น กดไหนอะ กด A โอเคเอาหางขึ้นนะครับ อุ้ยซานี่หนักชิบหายเลย อ่าพอดีไหมมันชนไหมไม่ชนนะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเจ้าซานี่ออกงานเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะงานอยู่ตรงไหนนะครับผมรอให้มันเช้ามากๆเลยนะ นะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าจะ วันนี้เราจะไปออกงานกันที่ไหนดีครับ เดี๋ยวเราดูในแมปในแผนที่ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ ไอ้เหี้ยเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ามันไม่มีบอกแล้วว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อกด X อ๋อไม่อ๋อเหี้ยไม่ใช่ <laughs> เออ เอาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วเจอตรงไหนก็จอดตรงนั้นแหละนะครับ นะครับ โอเควิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันครับมา ว่าจะเข้าในเมืองอ่ะ โอเคไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มันใช่ถนนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่น่าใช่หรอก <laughs> ไม่น่าใช่ถนนหรอกครับ โอเคถอยถอยถอยผมว่าไม่น่าใช่ถนนนะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะ เนาะ โอเคคิดว่าผมมากลับรถแล้วกันนะครับไหน ป้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองแล้วกันนะครับโอ้โหอย่างมืดเลยลูกพี่ คือผมรอผมรอมันเช้านะครับ <laughs> รอให้มันเช้านะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ โอเคกว่าจะรอเอ้ยอย่าคว่ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกว่าจะซานี่ตกรถซะเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าในเมืองดีกว่าครับไปไปไป แม่ เดี๋ยวหางานขุดกันดีกว่านะครับ อ่าแป๊บแป๊บมีงานขุดไปลูกเพ่ลูกเพ่ มีงานให้ผมทำไหมลูกเพ่ <laughs> ที่จริงไม่ต้องหางานแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่าผมเห็นงานตัวหนึ่งอ่ะมันมีจะมีขุดขุดนี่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 งานตัวนี้นะครับ ขุดท่อนะครับขุดท่อเนี่ยขุดร่องแล้วอ่าขุดท่อกลางตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าซานี่ลงกันเลยนะครับ ไอ้ข้างหน้านั้นคืออะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าซานี่ลงมาขุดบริเวณตรงเมื่อกี้นะครับเอาตรงนี้ก็ขุดอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ก็ขุดนะครับนี่ เอ้เดี๋ยวเราเอามาขุดตรงนี้กันดีกว่านะครับนี่นี่ตรงเล็กๆนี่ไม่ต้องไปขุดตรงใหญ่หรอก นะครับขยับไปอีกขยับไปอีกนะครับ อ่าขยับไปอีกเดี๋ยวเราไปขุดตรงนั้นดีกว่านะครับข้างบนบ้านมีที่ขุดไหม เฮ้ยมีที่ขุดเพียบเลยว่ะ โอ้โหมีที่ขุดเพียบเลยดูดิ บนบ้านอ่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะมาขุดตรงที่แคบๆตรงนี้นะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ โอเค ไม่เอาหางลงหางลงนะครับ คือผมใช้เวลาขึ้นประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราเอาลงอ่ะมันจะนานสักแค่ไหนนะครับ โอเคนะไป ลงกันเลยครับ ต้องค่อยๆนะค่อยที่สุดในโลกเลยครับ ค่อยที่สุดในโลกเลย โอเค ค่อยครับเบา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 ที่สุดในโลกเลยนะครับ <laughs> เบาที่สุดในโลก ค่อยๆครับผมคือต้องใช้สมาธิแล้วก็ ความนิ่มนวลนะครับ คือเราไม่ต้องลงเร็วครับไม่ต้องลงเร็วนะ เพราะว่ามันไอ้นี้ อู้เดี๋ยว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  อันตรายมากเลยลูกพี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบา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 ลูกพี่เบา นะครับ โอ้แล้วมุมกล้องกู โอเคโอเค ปั๊บ ไปไปลงเลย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  อู้ลงยากยิ่งป่าเลย โอเคเรียบร้อยนะครับลงเรียบร้อยแล้ว นี่ครับตรงที่เราจะมาขุดก็คือตรงบริเวณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ อ่าสวัสดีพี่สวัสดีโอ้ยเอาคันใหญ่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จอดจอดไว้ก่อนเอาคันใหญ่มาเลย เดี๋ยวดูหน้างานก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับเราขุดเขาให้ขุดตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดินมาเทฝั่งตรงข้ามนี้ก็ได้เนาะนะครับ อ่ามันไม่รู้ว่ามีรถดำหรือเปล่านะนะครับโอ้โหดูดิรถเรา แหมคันใหญ่มากเลยมา เดี๋ยวผมจัดการให้ลูกเพ่นะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ผมจัดการให้ลูกเพ่โอเค เปิบเปิบเปิบ แหมแต่ทางรู้สึกมันจะแคบๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวพาดูกันใกล้ๆแล้วพาดูกันใกล้ๆเลย นะครับ พาดูกันใกล้ๆเลยนะครับนี่ รู้สิว่าจะขุดได้ไหมโอ้ไม่ได้เราเราเราต้องยืนท่าใหม่นะครับ เราต้องยืนท่าใหม่นะครับ มาโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ โอ้เข้ายากมากเลยลูกพี่ งานลูกพี่หาให้ <laughs> แหม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้งานบ้าบออะไรวะเนี่ย เจอไม่ได้อะต้องขยับเข้าไปอีกว่ะ ไหนเดินเดินเข้าไปอีกด้วย เออระวังจม ก็เราจะขุดตรงนี้ออกแล้วครับ อาจจะดูขับไม่ค่อยเซียนนะครับ ปั๊บโอเค อ่ามีรถดำไหมลูกพี่ ผมไม่มีรถดำอ่ะเอาเทไว้ตรงไหนฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เทฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ยืดออก วันนี้โรงงานแต่เช้าเลยครับวันนี้นะครับโรงงานแต่เช้าเลย เทเทไว้ด้านนอกนะครับ โรงงานแต่หกโมงเลยครับวันนี้ เราต้องขุดเบาๆนะครับ ป้าโอ้มึงจะกระเด้งทำไมเนี่ย อ่าโอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่ โอเคไปดูใกล้ๆนะผมดูกันใกล้ๆเป็นมุมมองให้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองให้ประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลยครับเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆเลย ปึ๊บ นี่อย่างนี้แหละ แหมเราก็ซูมออกมาเทออก แหมโอเค เนี่ยดินที่เราเขาให้ขุดเขาให้เราขุดออกนะครับ อยากเข้าไปอีกได้ไหมพี่ ไม่ได้เหรอ เอาได้ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะเดินเรียงด่างกันไป โอ้โหแป๊บเดียวเต็มเลยว่ะ เนี่ยเราต้องเอื้อมออกมาเทข้างนอกนะครับ แวบ โอ้ขับยากซะเหลือเกินไอ้เจ้าซานี่นี่ <laughs> ปึ๊บโอเคนะครับงัดขึ้นมาโอเคเต็มเรียบร้อย แวบ โอเคเทดินออกครับ โอ้ยงานขุดที่แบบ นะ โอ้ลึกอยู่นะลึกพอสมควรอยู่นะครับ ลึกมากเลยครับนี่งานนี่ เป็นไซต์งานก่อสร้างโอ้ยชนชน ชนเหล็กเขา จากจะได้ตังค์กลายเป็นเสียตังค์แล้วมั้งนี่ โอ้ โอเคเขย่าออก เออ โอ้ยอย่าเข้าไปลึกพี่ยกพี่ เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดนะครับ ติดมานี่ซวยเลยนะนี่ โอเคตอนนี้ก็ดับไฟเรียบร้อยนะครับดูในใกล้ครับผมดูกันในใกล้ เสียอย่างเดียวครับมันไม่เห็นมุมมองในรถเนาะ เสียอย่างนี้แหละนะครับ ผมเป็นคนชอบมองในรถด้วยนะครับ โอ้ย ขุดเบาๆครับค่อยๆขุดนะครับโอ้ยอย่าดันออกดิลูกพี่ การขุดนี่ไม่ค่อยสมจริงนะครับเราอย่าไปดูนะครับเราดูแค่งานแล้วก็ ดูงานแล้วก็ดู การบังคับดูแมคโครนะครับดูภาพนะครับดูการทำงานนะครับดูดูอย่างนี้ครับ อย่าไปดูการขุดมันนะ <laughs> การขุดมันไม่สมจริงนะครับ เออติดติดไอ้นี่ เอื้อมเอื้อมไกลเหมือนกันนะแต่ไม่อะไรเอื้อมถึงนะครับ แม่เจ้าสานี่โอ้ลึกลึกมากเลยขุดลึกมากเลยนะ ปึ๊บ ขุดลึกจริงๆครับโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้ชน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  โอเค โอ้ยเจี๊ยโอ้นี่แหละสาเหตุที่ไม่มีมวงในรถ <laughs> โอ้ แหม จืบ ป้าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกูมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูมองฝั่งนู้นกันบ้างนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ เห็นเหมือนกันนะครับเห็นเหมือนกัน แวบดีเห็นเหมือนกันนะ การขุดต้องขุดค่อยๆนะครับ อ่าขุดอย่างเงี้ย นะเทปั๊บนี่ต้องอย่างงี้ โอ้ดินหกหมดแล้ว ปึ๊บ นี่ครับจ้วงเอาจ้วงเอาแป๊บเดียวครับนะ เป็นงานงานงานเหมา งานเหมาหรืองานชั่วโมงวะเนี่ย นะวันนี้เรามาเล่นไซต์งานก่อสร้างเลยครับวันนี้ <laughs> เรามาล่อไซต์งานก่อสร้างเลยครับนี่ จ้วงไว้ครับแหมตอนแรกตอนแรกเราเล่นเจ้าแคทใช่ไหม เราเล่นเจ้าแคทเบื่อแล้วเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเจ้าซานี่ดูกันบ้างนะเล่นเจ้าแคทในอ่า Construction ภาคสามเบื่อแล้วครับ เดี๋ยวมาเล่นเจ้าซานี่บ้างนะครับ ซานี่ยี่สิบสองตันเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับยี่สิบสองตันเลยครับ ที่จริงซานี่ต้องเป็นบุ้งกีสีดำนะครับ แต่นี่เขา ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นสีเหลืองได้เนาะ แวบ จื้อโอ้ ทำไม ทำไม อาร์มมันสั้นอย่างเงี้ยขุดได้เท่านี้นะลูกพี่ อาร์มไม่ถึงอ่ะลูกพี่ อาร์มผมสั้นเกินนะครับ โอ้ยอาร์มสั้นครับอาร์มสั้น แวบนี่ลงไปลงไปลงไป ปั๊บโอ้ว้าวโอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่เสียทีบุ้งกีเล็กเกินไปครับ <laughs> บุ้งกีเล็กนะครับ โอเคเดินเดินหน้าถอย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  เอาออกให้หมดเลยครับเอาออกให้หมดเลย อ่าเอาออกให้หมดเลย ปึ๊บนี่ครับโอ้รถเร็วมากเลยทุกคน แวบรถเร็วมากโอ้ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น รถคือเร็วมากรถเร็วมากนะครับ แว โอเค แฟว ปั๊บนี่อย่างนี้แหละ ดึงมาโอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอออย่าหกอย่าหก อย่าหกอย่าหก โอเคเทออกไปครับดินอ่ะ ขุดดินออกจากไซต์งานก่อสร้างนะครับ ขุดออกก็ไม่หมดนะครับ เออ รถเร็วดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกเลยวะ ผมจะอ่าผมจะขุดไอ้ดินตรงนี้ออกนะครับ โอ้มันก็ดันมาเหมือนเดิมเนาะเออไม่เป็นไร มันอยากดันมาก็ให้มันดันมาเถอะ เอาโอเคนะครับ เออ ถอยมาถอยถอยถอย โอเค เดือเดียงด่างนะ <laughs> มันเดือเดียงด่างไปหน่อยครับแม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะ โอเคดูมุมมองนี้หน่อย มีมุมมองนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ โอ้ ว้าว เดี๋ยวเรา ดูมอง ดูมองเดิมเราดีกว่านะครับ มองนี้มองนี้โอเคลากมา คืออาจจะเก็บไม่หมดนะครับก็ไม่เป็นไรครับดินนะก็เก็บได้เท่าที่เก็บนะครับ โอเคนะเก็บได้เท่าที่เก็บนะครับ ปั๊บนี่อย่างนี้แหละ โอเค ลูกพี่เอาให้เสร็จลูกพี่เอาให้เสร็จ แป๊บเดียวครับงานชั่วโมงแป๊บเดียวนะ ขุดแป๊บเดียวครับได้ตังค์แล้ว ปั๊บถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอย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  โอเค โอเคเรียบร้อย อู้ดินกองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตักออกละ ถ้าตักใส่ดำไม่รู้จะไปเทไหนครับ โอเค โอ้ยดูนี่ใกล้แล้วครับเนี่ยพาดูใกล้เลย โอ้พื้นที่แคบๆขับเร็วซะเหลือเกินลูกพี่ ไม่มีไม่มีคนนะครับไม่มีคนนะ ขับเร็วได้ครับขับเร็วได้ถ้ามีคนเราจะขับช้าๆนะครับ ปั๊บนี่ครับ ดูมองนะครับ แม่อยากขับมุมมองในรถซะเหลือเกินเนาะ โอ้ยเสียทีมันขับไม่ได้นะครับ เออหมดยังพี่หมดยังดินอ่ะ เฮ้ย หมดยังลูกพี่หมดยังเออ โอ้ยโอ้ขับเร็วชิบหายเลยรถอะ รถเร็วมากเลยครับ ว้าวโอ้ยรถเร็วมากเลย เนี่ยวิธีตักดินในเกมฟาร์มให้ให้ ไม่ต้องใช้ฟันเอ่อขูดนะครับใช้ใช้ฟันจิ้มนะ ที่เราใช้ฟันจิ้มนะแบบนี้แบบนี้นี่ผมเริ่มเข้าใจแล้วนี่นี่แบบนี้ ใช้ฟันจิ้มปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ลากเข้ามาเลยครับ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวดินมันเข้าเองนะครับ ง่ายๆอ่ะจะได้ไม่ต้องเดือเดียงด่างนะครับ อ่าการเทก็เทไปแล้วครับ ปึ๊บนี่ครับใช้ฟัน ลากไปแบบนี้เลยนะครับ จะเดือเดียงด่างน้อยที่สุดนะครับ เดือเดียงด่างก็คือเนี่ยมันกระดก เอ่ออย่างเงี้ย เหมือนเป็นโฟมเลยรถอะ <laughs> เหมือนรถเป็นโฟมเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะ ชิวๆสบายๆเนาะเสร็จยังวะลูกพี่ อู้ยัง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  ใกล้แล้วใกล้ใกล้หมดแล้ว เปิด เปิดอ่าจะหมดแล้วจะหมดแล้ว แวบ อ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นจะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว เอ้ยมันเขียนตัวอะไรวะเนี่ย ชื่อเนี่ยครับ ขูดขูดไปครับ ปึ๊บ อ๋อบังคับยากอยู่นะบังคับยากอยู่นะจะว่าไปเนี่ยโอเคหมดเรียบร้อย สำหรับงานวันนี้นะหมดเรียบร้อยนะโอ้โห เร็วซะเหลือเกินเนาะงานชั่วโมงนะ ประเด็นทีนี้คือเราจะออกไงครับ ฝั่งนู้นเอาออกไม่ได้นะแขนไม่ถึงนะเดี๋ยวใช้คนขุดเอานะครับ มา ออกมาออกมาลูกพี่ออกมา โอเคเรามาดูการขึ้นเทรลเลอร์ของผมกันนะครับ <laughs> มาดูกันขึ้นเทรลเลอร์กัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นเทรลเลอร์อย่างยากอ่ะบอกเลย ขึ้นอย่างยากเลยนะครับบอกเลย เออ ป๊าโอเค ขึ้นเทรลเลอร์อย่างยากแล้วครับถ้าถ้าแบบว่า ถ้าแบบไม่เอาแบบขึ้นขึ้นไปเลยอ่ะมันจะขึ้นยากมากนะครับ แหว โอเคเราตั้งไว้ตรงๆครับแล้วก็เดินขึ้นเลยครับ นะนี่ตรงแล้วก็เดินขึ้นไปเลย นะพี่นะ อ่า อ่าขึ้นมาขึ้นมาลูกพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าติดเสาไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นนี่ อ๋อเราจะหมุนหมุนมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนแล้วกันนะ เมื่อกี้ติดเสาไฟว่ะไม่ตายเถอะซาร่า โอเคมองนี้แล้วกันนะครับ ปั๊บเดินขึ้นไปเลยนะครับเดินขึ้นมาเลย ปั๊บปั๊บนี่ชิวๆครับ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา ปั๊บไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ โอเค อย่าไปอีกก็ได้ นะครับ หมุนครับหมุนหมุนแหวว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตูดจะติดหรือเปล่านะ ตูดจะติดหรือเปล่าวะ ไม่น่าติดนะครับ เดี๋ยวเราเดินหน้าไปอีกครับ โอเคถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกโอเค โอ้กูเก่งซะเหลือเกินเนี่ย โอเค ตรงหรือเปล่าข้างหน้าตรงอยู่นะครับ ไม่ตรงนี่หว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้เหนื่อยซะเหลือเกิน กับการขับแมคโครขึ้นเทรลเลอร์โอ้โหให้ตายเถอะ ถอยมาอีกถอยมาอีก ได้อีกได้อีก โอเคชนละ อ่าโอเค โอ้กูเหนื่อย <laughs> โอ้เหนื่อยมากครับโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ